ครับ พบกับผมในรายการ คุณ คิว วี อาร์ นะฮะ เออว่า วันนี้นะครับผมจะบอกว่าผมมี xshot แล้วนะฮะ แล้วลองมาดูยศผม อันนี้ ไอ ดี ของผมเองนะฮะ ดูกัน รอสักพักนะฮะ มีเสียง xshot ก็ขออภัยนะฮะ ผมอัพมาเองนะฮะ ตั้งแต่ ตอนแรกที่ผมโหลดมานะฮะ โหลดมาได้ ยังไม่ถึงอาทิตย์แต่ครับ ยศเท่านี้แล้ว ดูดูดูผมมียศเพื่อนเป็นหัวกะโหลกด้วยเนี่ยฮะ เออ สำหรับใครที่อยากมาเล่นกับผมนะฮะ ก็ต้องทัก Skype นะครับ อันนี้อย่าไปสนนะฮะ อย่าอย่าดูอย่าดูไงท่านก็พิมพ์ไม่ได้แล้ว โอเค สอบถามคนอื่นเขาก็จะบอกว่าไม่รู้จักนะฮะ โอเค Skype ผมเดี๋ยวผมให้ใต้ description นะครับคุณคิวหนึ่งเจ็ดศูนย์มา ส่วน Garena นะฮะผมจะไม่ on นะฮะมันยุ่งนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะคุณคิวก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ให้ผมวันนี้แค่จะมาบอกว่าคุณคิวมี xshot บ๊ายบาย